วันนี้ก็อยู่กับแมพ The BrookHaven ถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็เล็กน้อยนิดนึงนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเก็บ The Hunt First Edition ในแมพนี้ อย่างแรกคุณเห็นปุ่มนี้ไหมครับผม ก็นั่นแหละครับ ให้เราทำการแตะที่ปุ่มนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดินมาตรงนี้นะครับ <coughs> ขอโทษที่ไอนิดนึงนะฮะ คุณจะเห็นอันนี้นะครับจะเป็น Roblox Egg Hunt นะฮะ ให้คุณนำมาหาไข่ทั้งหมด ยี่สิบ ไข่นะ ในที่นี่นะครับผม ซึ่งไข่มันก็จะแยกแยกกันเป็นแต่ละที่แต่ละโซนฮะ มันอยู่ในโซนนี้โซนเดียวกันนะฮะ นี่ครับ เริ่มที่ไข่อันแรกนะฮะ ก็คือไข่สีฟ้านี้ บางคนอาจจะเห็นเป็นสีอื่นนะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งเห็นว่ามีอ่าตรงนี้ด้วยนั่นเองนะ ตรงนี้เลยตามมา ใครเอามาแถวนี้เนี่ย โอเค ไข่ฮะตรงนี้เลย ซึ่งก็อาจจะคูณสองเล็กน้อยหรือไม่ก็สักอย่างนี่นะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือไข่อันนี้นะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมขอโทษไว้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ต่อเลยครับ ตรงนี้เสร็จนะฮะ คุณเห็นตรงนั้นใช่ไหมครับ มีไข่อยู่ เราจะขึ้นไปเอากันนะฮะ ไปนะครับให้ไปทางนั้นนั่นเอง ตรงนี้ตรงนี้ เป็นไข่สีเหลือง แต่คนอื่นจะเห็นเป็นไข่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็อันต่อไปอยู่ตรงนั้นเลย โอเค จะเดินมานะฮะ แล้วก็มาเก็บ อ่า โอเคได้นะครับ แล้วก็ไปต่อตามตามผมมานะครับ ตามผมมา เราจะไปเก็บกันต่อนะฮะ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ จะมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปก็ตรงนั้นนั่นเอง ไปเราไปเก็บกันดีกว่าครับ กระโดดไปหน่อย กระโดดไปหน่อยนะฮะ กระโดดไปหน่อย เก็บได้แล้วครับ ตอนนี้เราได้มาสิบอันแล้วนั่นเอง เอาล่ะ ต่อไปก็จะตรงนั้นนะครับผม ก็ซึ่งมันหาง่ายมากเลยนะครับผม มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ไหมมีคนเริ่มตามหากันแล้วนะฮะ อ๋อไม่ใช่เขาเขาเขามารี roleplay ครับ <laughs> โอเค อันต่อไปก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ไข่อีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็อยู่ตรงนั้นนะสองที่เลยสองจุดเลยครับ ตรงนั้นอะสองอันเลยนะฮะโอเคไปอีกกันนะฮะ โอเค ต่อไปก็กลับไปตรงจุดนั้นนะฮะ แต่ว่าเราจะไปเก็บไข่ด้านบนนั้นนั่นเองนะถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นนะนะโอเค ตรงนี้ครับ เก็บได้แล้วครับ แล้วก็ตามผมมาต่อนะฮะ อันต่อไปเนี่ยจะอยู่ไกลนิดหน่อยนะ ก็ตรงนั้นนะฮะ เห็นไหมอ่า ตรงนั้นโอ้ย ติดติดติดโทษที อ่า อันต่อไปอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราไปเก็บกันนะฮะ โอเคเก็บได้แล้วครับ อันต่อไปอยู่นู้นเลยนะฮะ ไกลมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บกันนะฮะ นี่นะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นนะครับไปเลย เห็นไหมครับ ไข่สีเขียว เก็บเลย และที่คุณก็จะได้ Brookhaven เป็นอุปกรณ์เป็นคล้ายๆรถใหม่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ นี่เลย เป็นรถประมาณนี้นะฮะ ขึ้นขึ้นได้เลยนะฮะ เอาขึ้นขึ้นอ่ะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้อย่างเท่ เป็นรถเป็นรถ Roblox ที่มี Egg Hunt อยู่นั่นเองนะฮะ ก็สามารถไปเล่นเก็บกันได้แล้วนะครับ วันนี้ตอนนี้เลยนะครับ ตอน ห้าทุ่มตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือตอนห้าทุ่มสิบห้านะครับ ก็สามารถไปเก็บกันได้เลยนะครับ ไม่รู้จะปล่อยคลิปตอนนี้ตอนไหนนะครับ ที่รู้ครับไปเก็บกันได้เลยนะครับสวัสดีก่อนแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปในคลิปหน้านะครับ ก็เอ่อ เดี๋ยวค่อยดูกันดีกว่านะครับว่ารอบหน้าจะเป็นเกมอะไร ผมจะพาไปเก็บนะครับ